ไมเคิลโอเว่นโต้เดือดหลังโดนนำไปเทียบกับเวย์นรูนี่ในวัย 17 ปี เรื่องเริ่มมาจากรายการ Match of the Day ของ BBC ที่ตั้งประเด็นเปรียบเทียบว่าใครเป็นนักเตะที่เก่งกว่ากันในตอนอายุ 17 ปี งานนี้ทำเอาตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษอย่างไมเคิลโอเว่นถึงกับทนไม่ไหว ต้องออกมาชี้แจงพร้อมสถิติแบบละเอียดยิบ โอเว่นโพสต์ตอบกลับทันทีว่า ตอนผมอายุ 17 ปี ผมยิงในพรีเมียร์ลีกได้ 18 ลูก แถมได้รางวัลรองเท้าทองคำด้วย ขณะที่ในช่วงวัยเดียวกัน วาซ่า ลูนี่ยิงได้ 6 ประตู พอผมอายุ 18 ปี ผมยิงได้อีก 18 ลูก ได้ดาวซัลโวสูงสุดอีกครั้ง และถูกโหวตเป็นอันดับ 4 ในการชิงรางวัลบัลลงดอร์ด้วย ส่วนวาซ่ายิงได้ 9 ลูกตอนวัยเดียวกัน ในช่วง 7 ฤดูกาลแรกที่เราเล่นกันในพรีเมียร์ลีก มันไม่เคยมีซีซั่นไหนเลยที่วาซ่ายิงได้มากกว่าผม ผมยิงได้รวม 117 ประตู ส่วนเขาทำได้ 80 ลูก แถมช่วงนั้นผมยังได้เป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ที่ได้รางวัลบัลลงดอร์ด้วย หลังจากนั้นผมก็โดนอาการบาดเจ็บเล่นงาน ขณะที่เขายังรักษาระดับการเล่นของตัวเองได้ ซึ่งแน่นอนว่าผลงานช่วงนั้นจะทำให้เขาได้รับการจดจำว่าเป็นนักเตะที่เก่งกว่าผม แต่ถ้าเทียบกันตอนอายุ 17 ปีเนี่ยนะ ขอทีเถอะอ๋อ โอเว่นปิดท้ายด้วยการยอมรับว่าอาการบาดเจ็บทำให้เส้นทางอาชีพของเขาแตกต่างจากรูนี่ในระยะยาว แต่ในแง่ของฟอร์มตอนยังเป็นดาวรุ่ง เขาเชื่อว่าสถิติของตัวเองเหนือกว่าอย่างชัดเจน คุณล่ะคิดว่าใครเหนือกว่ากัน